สวัสดีค่ะโค้ชหนึ่งนะคะ วันนี้โค้ชหนึ่งจะมาแบ่งปันนะคะ เกี่ยวกับ SM สมส่วนรสชานมค่ะ เขาช่วยอะไรเราบ้างนะคะ กินแล้วได้อะไรอ่ะ แน่นอนค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ จากแบรนด์ TSW รวยงงในดงเงินกับครูสิตานะคะ ซึ่งพวกเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมค่ะ จะช่วยดูแลสุขภาพของเรา ดังนั้นนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ชานมที่เราเคยกินทั่วไปจะหวานมีน้ำตาลเยอะ และเราก็จะกลัวว่าเราจะเป็นเบาหวานหรือเปล่า เราจะเป็นความดันหรือเปล่า เราจะอ้วนขึ้นหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ มีแค่ SM ชานมของเรานะคะ จบปัญหาทุกอย่างค่ะ คุณจะได้กินในสิ่งที่คุณชอบค่ะ และช่วยนะคะตัว L นะคะ เขาจะมีตัว L คานิทีนนะคะ ที่ช่วยเผาผลาญนะคะ ไขมันดึงไขมันออกมาเป็นพลังงานให้กับเรานะคะ ดังนั้นนะคะ จะทำให้เรานะคะผอมลง ไม่ใช่น้ำหนักลดนะคะ ฟังดีๆนะคะ เขาจะช่วยดึงไขมันมาเผาผลาญนะคะ ดังนั้นถ้าคุณนะคะมีไขมันเยอะคุณก็จะลดลงอยู่แล้วโดยอัตโนมัตินะคะ เสร็จแล้วนะคะเขาก็ยังมีนะคะคอลลาเจนเปปไทด์สุดยอดมากๆ นี่ยังพูดไม่หมดนะคะ อันนี้คือพูดแค่หลักๆมา มีสารสกัดจากชาเขียวเยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งนะคะทั้งหมดนี้ค่ะ มีรสหวานไหมมีค่ะ แต่ค่ะเราไม่ได้ใช้น้ำตาลเลยสักนิดนะคะ เราใช้ซูคราโรสนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาเป็นสารสกัดแทนน้ำตาลนะคะ มีเรื่องของความหวานคือเรากินชานม SM สมส่วนเนี่ยแบบ เหมือนชานมทั่วไปเลยนะคะ นี่เป็นผงแบบนี้นะคะ เหมือน เรากินเหมือนกาแฟ 3 in 1 แบบนั้นน่ะ นี่คือชานมนะคะ สุดยอดมากๆ ให้ดูนะคะ ชานมของเราจะพิเศษตรงที่ว่าเขาหอมมากด้วยนะคะ หอมมากๆ คือ คุณเคยกิน คุณเคยไปไร่ชาใช่ไหมไร่ชาค่ะ และจะมี พวกกาแฟชาเขียว พวก น้ำชาเขียวต่างๆอะค่ะ กลิ่นแบบนั้นเลยค่ะ กลิ่นชาค่ะ กลิ่นชาแบบสดๆมากเลย สุดยอด กลิ่นชาแบบสดอะ และไม่พอนะคะ เขามีครีมเทียมนะคะที่ไม่มีอันตรายต่อสุขภาพของเรา ซึ่งเป็นครีมเทียมที่สกัดจากโปรตีนนมถั่วเหลืองนะคะ ดังนั้นคุณกินแล้วคุณจะเป็นอะไรคะ มีคอลลาเจน เอาแค่หลักๆมีคอลลาเจน มี แอลคานิทีนที่ช่วยเผาผลาญคอลลาเจน ช่วยให้ผิวเต่งตึงอิ่มฟู แต่งหน้าก็จะติด ผิวก็จะไม่เหี่ยว ผิวก็จะนิ่มลื่น ลองกินดูคุณจะรู้นะคะ 1 กล่องมี 10 ซองนะคะ กล่องละ 390 บาทเท่านั้นเองนะคะ โอ้โห ราคาหลักสิบนะคะ แต่คุณภาพนะคะ เทียบไม่ได้เลยกับสุขภาพของเรานะคะ ดังนั้นถ้าหากวันนี้คุณสนใจนะคะ 11 กล่องนะคะ สามารถซื้อในราคาต้นทุนได้นะคะ สามารถทักไลน์นะคะ ติดต่อกลับมาได้นะคะ หรือทักแชทหรือส่งลิงก์อะไรมาก็ได้นะคะ ที่จะติดต่อเรื่อง เปิดบิลนะคะ หรือว่าสั่งซื้อลองเอาไปชิมก่อน1กล่องได้เลยค่ะ390 บาทนะคะ และสำคัญค่ะ สินค้าของเรานะคะสามารถนะคะส่งออกได้ทั่วโลก สุดยอดไหมส่งออกได้ทั่วโลก และสำหรับใครนะคะที่นะคะสนใจเป็นตัวแทนนะคะของเรานะคะมีระบบรองรับมีสอนงานเทรนงานให้คุณหมดเลยนะคะในการเข้าสู่ออนไลน์ คนหนึ่งนะคะขายสินค้านะคะผ่านโลกออนไลน์ ดังนั้น คุณสามารถนะคะแบ่งส่วนแบ่งการตลาดของคุณนะมันจะเยอะมาก และสามารถขยายได้ทั่วโลก เริ่มต้นตั้งแต่ 3,500 บาทในการเปิดบิลไซส์เล็กที่สุดในบริษัทสุดยอดไหมได้สินค้าไป 4,000 กว่าบาท ได้เรียนรู้อีก 3 คอร์สฟรีๆค่ะ 3 คอร์สนี้มูลค่า 130,000 บาทนะคะ แต่เมื่อคุณเปิดบิล 11 กล่องนะคะ คุณได้เรียนฟรี เริ่มต้นพื้นฐานออนไลน์และลงมือทำให้ได้หลักหมื่น หลักแสน หลักล้านเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ ก็ทักไลน์มานะคะ หรือทัก inbox มาได้เลยนะคะ คุณเจอที่ช่องทางไหนคุณก็ทักกลับมาตรงนั้นละค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณนะคะอ่ะเดี๋ยวกินให้ดูก่อนละกันนะคะ หอมมาก หวานไม่ต้องห่วงเลยค่ะ คุณใส่ชาคุณใส่ไข่มุกลงไปอีกได้เลยนะ อร่อยมาก ไปแล้ว